เอาล่ะค่ะและในตอนนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รับชมขบวนรถเทียนพรรษาอีกหนึ่งช่วงขบวนค่ะซึ่งเป็นรถเทียนประเภทกนะคะ ได้เห็นถึงความวิจิตรศิลป์รถเทียนคันแรกที่เคลื่อนขบวนเข้ามาในพื้นที่นั่นคือรถเทียนจากวัดบิงอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the Candle Festival Carriage from Category A, from Bing Temple, from Chokchai District.
ชมความงดงามของขบวนแห่เทียนพรรษาของเรานะคะเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและสืบทอดศาสนาอันดีงามของเรา ซึ่งชุมชนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาของเราก็มีหลายชุมชนค่ะมีทั้งหมด 98 ชุมชนแบ่งเป็น 4 เขตอยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลนครนครราชสีมามีท่านนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลเป็นนายกเทศมนตรีและก็รองเทศมนตรีอีก 4 ท่านมีสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมาเขตละ 6 คนค่ะ
ดังเช่นงานในวันนี้นะคะที่เราทุกท่านนั้นได้อยู่ร่วมกันก็เป็นการร่วมมือจากทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนค่ะนำโดยทางด้านของเทศบาลนครนครราชสีมาร่วมกันกับจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะรวมถึงยังมีทางด้านของสถาบันการศึกษาทางด้านของภาคเอกชนนะคะดังที่ได้เห็น ผู้จัดการทั่วไปนะคะและผู้อำนวยการของศูนย์การค้าใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาทั้ง 3 ห้างไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์โคราชเทอร์มินอล21โคราชนะคะแล้วก็เซ็นทรัลโคราชต่างก็มาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็ร่วมสนับสนุนนะคะสำหรับการจัดงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
และรถเทียนคันต่อไปจากรถเทียนจากวัดโบสถ์คงคาล้อมอำเภอโชคชัยจ้ะ
Ladies and gentlemen, this is the second Candle Festival carriage, also from Chokchai District. Put your hands together for welcome Bod Kongkalom Temple.
และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ค่ะรถเทียนจากวัดโบสถ์คงคาล้อม บอกเล่าเรื่องราวพระพุทธเจ้าเสด็จโปรดพระพุทธมารดาค่ะบริเวณด้านหน้านำด้วยช้างเอราวัณพาหนะของท้าวสักกะเทวราชนะคะพร้อมด้วยเหล่าเทวนิกรอัปสรนางสวรรค์ทั้งหลายต่างแห่แหนเหาะเหินเสด็จมาในพยมมารอากาศเพื่อเฝ้าฟังพระธรรมเทศนาจากพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ส่วนบริเวณ ต้นเทียนนะคะแบ่งเรื่องราวเป็นสองส่วนด้านซ้ายจากรถแกะสลักพรรณนาถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้านขวาแกะสลักในตอนต่างๆอันเนื่องด้วยพระพุทธศาสนาดังนี้ค่ะต้นเทียนประธานมีพญาสุบรรณเป็นพาหนะรองรับต้นเทียนเอกนะคะเรื่องราวของภาพพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระมารดาและเทวดาทั้งหลายค่ะส่วนบริเวณตอนท้ายของรถนะคะ เป็นหมู่พระจุฬามณีเจดีย์อันเป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหมทั้งหลายมีวิมานปราสาทของเทวดาผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายแวดล้อมลดหลั่นกันกับพระเจดีย์ค่ะ
ส่วนคันต่อไป วัดเดิมอำเภอพิมาย
Next, please welcome from Phimai District, Dome Temple.
บริเวณด้านหน้าของรถเทียนวัดเดิมจากอำเภอพิมายนำหน้าด้วยพญาคชสิงห์เป็นสัตว์หิมพานต์มีรูปร่างแข็งแรงดุดันแสดงถึงพลังอำนาจกล้าหาญมากด้วยบารมีค่ะประกบข้างด้วยพญานาคสามเศียรนะคะและนอกจากนี้แล้วส่วนกลางยังได้จัดทำเรือครุฑเป็นฐานรองรับต้นเทียนทั้ง3ค่ะส่วนบริเวณกลางรถเทียนได้มีการจัดทำตราธรรมจักรสื่อถึงจักรแห่งธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงหมุนให้ขับเคลื่อนในใจชาวโลกเพื่อให้รู้ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้พร้อมกันนี้บริเวณด้านหลังจัดพุทธประวัติตอนเจ้าชายสิทธัตถะสหัสถามนธนูนะคะอยู่บนหลังพญาคชสารปิดท้ายด้วยพญาหงส์3ตัวอันสื่อถึงสิ่งดีงามความโชคดีและความเป็นสิริมงคลพร้อมด้วยเหล่านางฟ้าเทวดาสัตว์ป่าหิมพานต์รายล้อมรอบขบวนเทียนค่ะ
และรถเทียนคันต่อไปจ้ะวัดใหม่สะปทุมอำเภอโชคชัย
And next, please welcome Mai Saprathum Temple from Chokchai District.
บริเวณด้านหน้ารถของรถเทียนวัดใหม่สับประทุมจากอำเภอโชคชัยเป็นพญาครุฑสัตว์ป่าหิมพานต์พาหนะของพระนารายณ์ซึ่งเป็นเทพในอุดมคติว่าพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพคือพระนารายณ์อวตารลงมาเกิดและบรรดาสัตว์ป่าหิมพานต์ค่ะส่วนบริเวณพื้นที่ด้านหลังนะคะท้ายรถนั้นกินรีมีกินรีประดับอยู่เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ที่มีลักษณะครึ่งคนครึ่งนก โดยส่วนบนเป็นมนุษย์ส่วนล่างเป็นนกนอกจากนี้แล้วบริเวณด้านข้างรถด้านหน้าทั้งสองด้านท่านจะได้เห็นสัญลักษณ์ราชวงศ์จักรีสัญลักษณ์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมทั้งทหารม้ารักษาพระองค์ค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติจะได้ถ่ายภาพกับต้นเทียน รถเทียนของเราจ้ะ
โอกาสนี้เรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีท่านแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะพร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่นะคะท่านผู้มีเกียรติของเราทุกๆท่านทุกๆภาคส่วนนะคะได้ถ่ายภาพตามลำดับแรกนี้จะขออนุญาตนะคะจัดเซตในการถ่ายภาพและเดี๋ยวจะมีการเพิ่มเติมไปในแต่ละเซตนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะรวมไปถึงนะคะทางด้านของท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านทุกๆภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเซตแรกนี้นะคะ ทางทีมเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในบริเวณพื้นที่ นะคะ จะได้จัดแถว ให้ท่านนั้นได้ร่วมถ่ายภาพร่วมกันกับท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยรถเทียนนะคะที่เคลื่อนขบวนเข้ามาเมื่อสักครู่นี้รถเทียนจากวัดใหม่สะประทุมตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาบอกเล่าเรื่องราวพระมาลัยท่องนรกสวรรค์องค์ราชันสมมุติเทพค่ะ แล้วก็ได้ถ่ายภาพบริเวณด้านหน้าลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีนะคะหรือว่าคุณแม่ย่าโมของพวกเราชาวโคราชชาวนครราชสีมาพร้อมกันนี้จากทางด้านของจังหวัดนครราชสีมาค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะคะท่านก็ได้ร่วมถ่ายภาพแล้วก็ให้เกียรติอยู่กับเรานะคะในงานครั้งนี้ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในระหว่างนี้จะขออนุญาตจัดเซตถ่ายภาพสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมาทุกท่านนะคะได้ร่วมถ่ายภาพกับท่านประธานในพิธีด้วยเช่นเดียวกันเรียนเชิญเลยนะคะ สมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะนำโดยท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาค่ะท่านนายแพทย์วรรณรัชชานุกูลนะคะพร้อมด้วยท่านรองนายก เทศมนตรีนครนครราชสีมาท่านไกรศรีหล่อธาราประเสริฐท่านชัชวาลวงจรท่านสุภรัตน์ตันทเสนีวัฒน์ท่านวุฒิศักดิ์ภาวสินค่ะอีกทั้งยังประกอบไปด้วยท่านประธานสภาเทศบาลนครนครราชสีมาท่านกายสิทธิ์สุคนธรัตน์นะคะท่านรองประธานสภาเทศบาลนครนครราชสีมาท่านชัยโรจน์สุภโชคเจริญวงศ์ค่ะรวมไปถึงสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมาทั้ง6เขตนะคะและแน่นอนค่ะว่าท่านปลัดเทศบาลนครนครราชสีมาท่านนงครานสุคนทสาครนะคะอยู่ร่วมกับเราได้ร่วมถ่ายภาพด้วยกันรวมไปถึงท่านรองปลัดเทศบาลนครนครราชสีมาอันประกอบไปด้วยท่านกัมปนาทบุตรโตท่านอุปถัมภ์ปฏิทัศน์ท่านศิระจันทวรและท่านธัญพรชัยบุตรค่ะ และในตอนนี้นะคะเมื่อท่านผู้ใหญ่ของเราได้ร่วมถ่ายภาพกับรถเทียนวัดใหม่สระประทุมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะทุกท่านจะได้ร่วมรับชมขบวนแห่เทียนโคราชศาสตร์ศิลป์ถิ่นย่าโมนะคะที่จะมีความน่าสนใจความตื่นตาตื่นใจให้ทุกท่านได้ร่วมรับชมกันค่ะ
ใช่แล้วจ้ะเรามีหลายขบวนด้วยกันนะจ๊ะเอาเป็นว่าเราจัดหมวดหมู่ให้เป็น4ขบวนกันละกันนะคะมีขบวนแรกเป็นขบวนศิลป์แห่งศรัทธาอารยชนคนโคราชนะคะท่านก็จะได้ชมความงามนะคะที่เกี่ยวข้องกับขบวนที่เป็นอารยชนคนโคราชขบวนที่2ขบวนอารยธรรมโคราชรากเหง้าแห่งดินแดนศิลป์อีสานนะคะโดยกลุ่มสตรีอำเภอเมืองซึ่งก็จะมีการแต่งกายด้วยชุดไทยสีเหลืองสีทองและชุดอารยธรรมโบราณขบวนที่3ศิลป์แห่งเสียงถิ่นลูกทุ่งโคราชอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครราชสีมานะคะจะได้มาแสดงชุดโคราชต้อนรับให้ทุกท่านได้ชมกันมีหลายโรงเรียนนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบุญวัฒนาวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมากลุ่มสตรีอำเภอเมืองและปิดท้ายด้วยขบวนที่4อารยศิลป์ถิ่นอีสานมรดกคู่แผ่นดินไทยจ้ะ
Ladies and gentlemen, tonight we still have the special processions. We divide into four category processions. The first procession is the Art of Faith, and the second position is the Korat Civilization Parade. And the third category will be from the processions of local song arts, Korat folk music. And the last category from the processions of tonight is the Northeastern Civilizations, a heritage of Thailand from Nakhon Ratchasima College of Dramatic Arts.